นักร้องสาวเล่าหมดเปลือกเลิกอดีตแฟนเพราะนอกใจขออโหสิให้ ปิดฉากรักกันไปแล้วสำหรับนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยาม และนักร้องหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐซึ่งทั้งคู่ต่างออกมาเปิดใจยอมรับว่าเลิกกันแล้วจริงๆ หนุ่มอ๊อฟยื่นอกรับว่าเป็นความผิดของตนมีเรื่องมือที่3และล่าสุดสาวธัญญ่าก็ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้อีกครั้งผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มก็ตามข่าวเลยค่ะมีการนอกใจกันเหมือนที่พี่เขาออกมาพูดด้วยความที่เราคาดหวังกับรักนี้สูงถึงขั้นแต่งงานเป็นความรักในช่วงที่เราอยากจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเพราะเราเป็นเด็กที่ชอบวางแผนอนาคตว่าก่อนอายุ 25 เราจะมีบ้านมีรถและเราทำได้ทุกอย่างตามที่เราวางแผนแต่คราวนี้ในคราวของความรักเราอยากแต่งงานตอนอายุ 27-28 เราเลยอยากจริงจังในเรื่องของความรักกับใครสักคนหนึ่งเพื่อที่เราจะได้คบกันยาวๆและแต่งงานในอายุประมาณนั้นซึ่งตัวพี่เขาเองก็อายุมากแล้วเราต่างคนก็เลยต่างจริงจังเลยคาดหวังสูงแบบมีความไว้ใจซึ่งกันและกันเราก็ให้ใจพี่เขาแบบ 100% ซึ่งตัวหนูบอกเลยว่าให้อภัยได้ทุกอย่างแต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่ดีรู้สึกว่ามันไม่ใช่ขอให้บอกขออย่างเดียวอย่าโกหกอย่านอกใจหนูพอวันหนึ่งมีเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดเราไว้ใจและเราให้เกียรติเขาไม่ค้นไม่เช็คต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนขี้หึงมากแต่พอถึงจุดหนึ่งที่เขาไปเที่ยวไปหาเพื่อนเราก็จะปล่อยหนูมีหน้าที่แค่บอกว่าหนูนอนแล้วนะถึงบ้านบอกนะแล้วหนูก็นอนของหนูเลยไม่สนใจว่าใครจะไปไหนมาไหนครั้งแรกเราให้อภัยเพราะมีครั้งที่สองเราไม่ให้อภัยแล้วซึ่งก็เป็นคนบอกเลิกเองในช่วงวันเกิดเรียกว่าเป่าเค้กทั้งน้ำตาเลยก็ว่าได้แต่ว่ามีคุณแม่แฟนคลับมาเซอร์ไพรส์ด้วยก็ไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็นเลยและโชคดีมากที่คนรอบข้างช่วยมาเซอร์ไพรส์เราเรียกว่าปาร์ตี้วันเกิดอยู่2สัปดาห์ไม่มีเวลาให้หนูเสียใจเลยจริงๆตอนนี้ก็อโหสิค่ะเพราะจริงๆไม่ได้อยากไปพูดว่าต่อไปเราจะไม่ไว้ใจใครมันก็ไม่ใช่กรรมของคนอื่นที่จะต้องมารับต่อหนูก็คิดว่าถ้าหนูมีความรักครั้งต่อไปสิ่งที่หนูจะให้เหมือนเดิมก็คงเป็นความไว้ใจความให้เกียรติหนูก็คงจะให้กับคนต่อไปของหนูเหมือนเดิมเพราะมันคือสิ่งที่เราควรจะต้องมีต่อกันแต่อาจจะต้องไม่ชะล่าใจกว่านี้ก็ไม่ไว้ใจ 1,000,000% เอาใจลงไปทุ่มกว่านี้